กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ฝนตกพายุเข้านะครับ เห็นกรมอุตุบอกว่าฝนจะตกอย่างนี้ไปอีก 6 ถึง 10 วันนะครับผมอาจจะไม่ได้ stream อาจจะไม่ได้ลงคลิปผมก็เลยอัดในมือถือแทนนะครับผมนะ ก็ วันนี้จะมา ทำคลิปสอนเกี่ยวกับการใช้ YouTube Studio นะครับผมนะ สำหรับคนที่ เริ่มทำ YouTube ใหม่ๆ ก็ควรที่จะมีแอปพลิเคชันนี้นะครับ นั่นคือแอป YouTube Studio นะครับ วิธีการใช้ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรครับ ก็ต้องมีแอป YouTube ธรรมดา แล้วก็แอป YouTube Studio นะครับ วิธีการเริ่มทำ YouTube ก็ตอนแรกก็ให้ พ่อแม่พี่น้องคนแถวบ้านช่วยกันกดติดตามเราไปก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆ แล้วก็คนใน Facebook นะครับ แล้วเราก็เริ่มทำคลิปออกมาเพื่อให้คนดูให้ครบ ชั่วโมงนะครับ 4,000 ชั่วโมงนะครับ หรือ 4,000 ชั่วโมง หรือประมาณ 200,000 วิธีการดูก็ไม่ยากครับผม กลับไปที่หน้าแรกก่อน อันนี้นี่คือหน้าแรกของ YouTube Studio ครับ จะมีผู้ติดตาม 1,964 คนนะครับผม แล้วก็กดเข้ามาที่อันแรกนะครับเนี่ยอันนี้แรกเนี่ย Analytics แล้วก็กดเข้ามาครับผม กดติ๊กเข้ามาแล้วก็ เข้ามาที่คำว่าเวลาการรับชมครับผม แล้วจะมี 28 วันล่าสุด แล้วก็ 365 วัน YouTube ก็จะนับแค่ 365 วันล่าสุดให้กดไปที่ 365 วันล่าสุดครับผม มีคนชมคลิปของผมเนี่ย 278,331 ชั่วโมงครับผม ก็ถือว่าผ่านกฎ YouTube เรียบร้อยแล้ว คนติดตามก็ครบแล้ว แล้วก็ชั่วโมงก็ผ่านแล้วครับผม ก็พูดง่ายๆคือ 4,000 ชั่วโมงก็คือ 240,000 ชั่วโมงนั่นเองครับผม แต่ผมเลยมาหลายหมื่นแล้วครับผม ก็ ดูที่ตรงนี้ครับ ตรวจที่แอปตรงนี้ ส่วนวิธีการตรวจวันละล่าสุดของวันที่ผ่านมาครับ 28 วัน มีคนชมคลิปผมไป 56,000 นาทีแล้วผม แล้วก็วิธีการตรวจรายได้ครับผม นี่มันจะมีภาพรวมแล้วก็รายได้นะครับผมนะ วิธีการตรวจรายได้ว่ามีผู้ชม ชมโฆษณาผมไปกี่วิวแล้วครับผม นี่ครับผม กดไปที่365 วันล่าสุดแล้วกัน มันจะเขียนบอกอยู่ว่ามีคนชมคลิปที่มีโฆษณาของผมเนี่ย 1,592 วิวครับผม 1,592 วิวได้เงินกี่บาท นี่ครับผม ขึ้นมาแค่ 2 ดอลลาร์ครับผม 2 ดอลลาร์จุด98 หรือประมาณ 93 บาทนะครับผมนะ แล้วก็ ธุรกรรมการเบิกยังไม่มีนะครับผมนะ แล้วก็ประเภทของโฆษณาส่วนใหญ่ก็จะเป็น โฆษณาแบบข้ามได้ครับผม 88% นะครับ ในนี้ตรวจที่ตรงนี้ได้ แล้วก็ย้อนกลับไปครับผม เราอยากจะรู้ว่าวิดีโอไหนเราได้รายได้มากที่สุดนะครับผมให้เข้ามาตรงนี้ครับผมวิดีโอที่ทำรายได้สูงสุดครับผมคลิกเข้ามา นี่ครับ มีคนร้องอัดตัวเรียกพวกไก่อะไรอ่ะคลิป Free Fire ครับผมได้ 0.55 ดอลลาร์ครับผมแล้วก็รองลงมาเป็น อัดหัวไม่แม่นแต่อัดหัวใจเธอได้นะ 0.54 ดอลลาร์ครับผม แล้วก็เกมผีครับผมได้ 0.52 ดอลลาร์แล้วก็ คลิป stream สด แคนลาวซี่ป vs Q&A ครับผม ได้ 0.17 ดอลลาร์อันนี้ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับเนี่ยแสดงว่ามีคนกลับมาดูนะครับผมแสดงว่ามีคนย้อนกลับมาดูคลิป stream สดคลิปนี้นะครับผมเล่นกับคนดูได้ 0.15 ดอลลาร์ไฮไลท์4ทุ่มได้ 0.13 ดอลลาร์ อันนี้ครับผมตรวจดูได้ครับผมนะคลิปเก่าๆนี้ครับได้ 0.1 ดอลลาร์แทบไม่ได้ตังค์สักบาทเลยแทบไม่ได้ครึ่งบาทเลยครับผม เอาง่ายๆคือคลิปที่มีรายได้สูงสุดมันจะอยู่ข้างบนนะครับผม ตรวจ 365 วันก็ได้แต่ตอนนี้เพิ่งจะผ่านกด YouTube มายังไม่ถึง 1 ปีไม่จำเป็นต้องกด 365 วันก็ได้นะครับผมนะ ส่วนวิธีการเปิดสร้างรายได้ก็กดมาที่ตรงนี้ครับผมนี่จะมีรูป3ขีดข้างบนขวาซ้ายบนสุดนะครับกดเข้ามาแล้วกดเรียกคำว่าวิดีโอครับผมถ้าคลิปไหนเราอยากให้เปิดสร้างรายได้นะครับผมเราให้เรากดเข้ามาในนี้ครับผม กดเข้ามาในนี้กดเข้ามาในคลิปที่เราต้องเปิดสร้างรายได้ครับผมแล้วก็ เลือกตรงที่มันเป็นรูปปากกานะครับผมคลิกปากกานะครับผม คลิกเป็นรูปปากกาครับผม นี่ครับและสามารถเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสาธารณะอะไรแต่งปรับแต่งได้ครับผมแล้วก็กดมาที่การสร้างรายได้ แล้วก็เราเลือกสามารถเลือกโฆษณาได้ครับผมว่าจะเอาโฆษณาแบบข้ามได้หรือข้ามไม่ได้แต่ผมเปิดหมดเลยครับผมเปิดทุกอันเลย ถ้าเปิดเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะครับผม เปิดปิดได้ครับผมสามารถเปิดปิดโฆษณาได้จะเอาแบบไหนไม่เอาแบบไหนแล้วก็ การอันนี้การตั้งค่าขั้นสูงสามารถลบคลิปวิดีโอผ่านในนี้ได้เลยผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลยครับผมแล้วก็กดบันทึกครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็ย้อนกลับไปหน่อยย้อนกลับไปหน่อย ส่วนวิธีการ ที่เราจะ เช็คข้อความที่มีคนมาพิมพ์เราก็นี่ครับแล้วก็เข้ามาสามารถอ่านข้อความที่คนที่มาคอมเมนต์เราได้กดหัวใจได้ครับผม แต่ส่วนใหญ่นะผมจะ ไปอ่านในคลิปมากกว่าครับผม แต่ไม่ค่อยมาอ่านในนี้หรอก แล้วก็มีสแปมด้วยครับสามารถตรวจสแปมได้ที่ตรงนี้ครับผมกลางล่างจะมีกากเพื่อตรวจสอบอาจจะมีสแปมอะไรเนี้ยเราสามารถตรวจได้ โอเคนะครับก็ ไม่มีอะไรมากครับผม แล้วถ้าเกิดเราอยากรู้ว่า คลิปไหนเราได้ชั่วโมงเยอะที่สุดนะครับผม คลิปไหนได้ชั่วโมงเยอะที่สุดเราก็สามารถตรวจเป็นคลิปๆไปได้เหมือนกันครับผม อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเราเข้ามาที่ตรงนี้ครับแล้วก็เข้ามาที่วิดีโอ แล้วก็กดเข้ามา สมมติเอาคลิป สมมติเอาคลิป stream สดละกันคลิปนี้ละกันว่ามีคนดูชั่วโมงเราเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เข้ามาที่คำว่ายังวิเคราะห์ วิดีโอครับผม แล้วเราก็ เข้ามาที่คำว่าเวลาในการรับชมนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า365วันล่าสุด นี่ครับมีคนชมคลิปนี้ไป323นาทีหรือประมาณ เท่าไหร่วะ หลายชั่วโมงอยู่อะเอาง่ายๆคือคลิปเนี้ย ถ้าเกิดคนไหนที่ยังไม่ผ่านกฏ YouTube เราสามารถมาตรวจได้ครับผมว่าคลิปไหนได้เวลาเยอะมากที่สุดในช่องเรานะครับผมคลิปไหนไม่ควรลบออกนะครับผม คลิปไหนที่ได้เวลาเยอะไม่ควรลบออกแน่นอนครับผมนะ เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้นะครับผมนะ วิธีการ stream สดเนี่ยจะทำให้ผ่าน 4,000 ชั่วโมงเร็วมากครับผมนะแล้วก็ การที่มีพี่น้องใน Facebook มาช่วยดู stream สดเนี่ยยิ่งผ่านเร็วมากครับนี่คือเคล็ดลับวิธีการผ่านกฏ YouTube ให้เร็วนะครับผมผ่านภายใน 2 เดือนครับผมโดย ทำ YouTube มา 1 ปีแต่ผมไม่เคย stream สดเลย พอ stream สดปุ๊บผมผ่านกฎใน 2 เดือนเลยครับผมนะ ตอนแรกก็ทำ YouTube มาสักประมาณ ปีกว่าแล้วชั่วโมงอยู่แค่180 ชั่วโมงครับผมไม่ผ่านสักทีทำยังไงก็ไม่ผ่าน คนผู้ติดตามถึงพันแล้วแต่ว่าชั่วโมงไม่เคยผ่านเลยก็พอมา stream สดนะครับผมแล้วก็ให้พี่น้องใน Facebook ช่วยกันดู stream สดนะครับผมนะ2 เดือนผ่านเลยครับผมนี่คือเคล็ดลับในการผ่านกฎ YouTube ผ่าน 4,000 ชั่วโมงให้เร็วที่สุดนะครับคือการ ให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆฝูงช่วยกันดู stream นะครับผมก็จะผ่านเร็วขึ้นแล้วก็ผู้ติดตามก็ครบพันเร็วขึ้นด้วยครับผมนะ โดยส่วนใหญ่ stream Free Fire นี้ผู้ติดตามขึ้นเร็วมากครับผมนะ stream เกมนี้ผู้ติดตามขึ้นเร็วมากก็ แนะนำให้ stream สดแล้วก็หาพ่อแม่พี่น้องมาช่วยกันนะครับในการดู stream แล้วก็ ตรวจเช็คเวลาได้จากคลิปแล้วก็พยายามอย่าไปยุ่งกับลิขสิทธิ์เพลงแล้วก็ลิขสิทธิ์ภาพพยายามทำคลิปของตัวเองทำทุกอย่าง ที่มาจากตัวเองหมดครับผมก็จะผ่านกฎได้ง่ายแล้วก็ไม่ติดเหลืองเลยครับผม โอเคนะครับผมก็นี่คือวิธีการผ่านกฎ YouTube ให้เร็วที่สุดแล้วก็ตรวจรายได้ แต่ละปีแต่ละวันได้ครับผมแล้วก็ตรวจชั่วโมงได้แล้วก็ตรวจนาทีได้นะครับในรวมกันในคลิปนี้นะครับผมนะ เอาง่ายๆคือตอนนี้รายได้ผมทำมาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วผมเพิ่งจะได้ 93 บาทเองอะคือคนดูคลิปผมน้อยอะเนี่ยดูคนดูแค่ คนดูคลิปที่มีโฆษณาแค่ 1,592 วิวเองครับผม ถ้าเกิดเลขตัวเลขนี้เป็นหมื่นนะครับผม เอาสักประมาณหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งก็จะอยู่เฉลี่ยแล้วจะประมาณ 10 ดอลลาร์ครับผม แต่ถ้าตัวเลขตรงนี้ตัวเลขไอวิวที่ดูโฆษณาเนี่ย สักประมาณ100,000อ่ะอาจจะได้ถึง 3,000 ดอลลาร์เอ้ย3,000 บาทนะครับผม แล้วผมก็จะสามารถเบิกได้ครับผมนะ น่าครบ 100 ดอลลาร์ถึงจะสามารถเบิกจาก YouTube เชื่อมบัญชีธนาคารได้นะครับผมนะ ก็ เอาเทคนิคนี้ เทคนิคที่ผมสอนเนี่ยนะก็ผม ให้เป็นวิทยาทานนะครับผม ผมเริ่มต้นจากศูนย์นะครับผม ผมเริ่มจากศูนย์ sub ผมเริ่มจากนาทีชั่วโมงที่เป็นศูนย์นะครับผม ผมเริ่มจากการที่ ให้พ่อแม่พี่น้องครอบครัวคนแถวบ้านช่วยกันกดติดตามก่อนนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็ให้คนใน Facebook ช่วยกันกดติดตาม ต่อมาก็เริ่ม ทำคลิปทำอะไรก็เริ่มมีคนติดตาม แล้วก็เราก็ต้อง ผ่านกด 4,000 ชั่วโมงด้วย เราก็ต้อง stream สดครับผม stream สด stream สดไม่มีคนดูครับผม พอเริ่มมีคนดูมาหน่อยๆนึง ผมก็ให้พี่น้อง ที่อยู่ใน Facebook ครับผม มาช่วยกันดู stream มันก็ 2 เดือนผ่านเลยครับผม 2 เดือนผ่านกด 4,000 ชั่วโมงเลยครับผมเนี่ย โอเคครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผม นี่คือเทคนิคดีๆ ที่จะผ่านกด 4,000 ชั่วโมง รวดเร็วที่สุดนะครับผมนี่ ครับผม 365 วัน มีคนชมคลิปถึง 278,000 นาทีครับผม ภายในเวลา 1 ปี ถ้าเป็นตลอดอายุเนี่ย ถ้าเป็นตลอดอายุนี้ 280,000 ครับผม แต่ว่า YouTube เขานับแค่ 265 วันล่าสุดนะครับ 4,000 ชั่วโมง อย่ายุ่งกับลิขสิทธิ์นะครับผมนะ ถ้ายุ่งกับลิขสิทธิ์อาจจะผ่านยากมากครับผม การอนุมัติของ YouTube จะให้ผ่านยากมาก หรืออาจจะผ่านอยู่แต่อาจจะผ่านยากอะไรประมาณนี้ ก็ให้จำเทคนิคของผมไว้ให้ดีก็แล้วกันนะครับผมนะ ตรวจตรงนี้ครับผม วิธีการตรวจรายได้แล้วก็ตรวจเวลาชั่วโมงนะครับผม YouTube นับแค่ 365 วันล่าสุดเท่านั้นนะครับผม นี่ครับ มีตรวจการค้นพบด้วย มันมีตรวจได้หลายอย่างแล้วเนี่ย นี่ไง คนชมคลิปจาก นี่ไงมันบอกว่าแหล่งที่มายอดนิยมที่คนมาดูคลิปผมนี่ครับ มี Facebook Messenger Facebook Google Search Google Search อะไรเงี้ย คนเจอ แล้วว่าข้อความที่ค้นหายอดนิยมจากช่องผมก็มี ART 101 ART 101 Free Fire ครับผม แล้วก็ R101 Free Fire คนเจอเพราะคำว่า Free Fire เนี่ย 4.2% นะครับผม แล้วก็คนเจอเพราะคำว่า R101 เนี่ย คนค้นหาจากช่องผมเนี่ย จากคำว่า R101 เนี่ย 6.0% แล้วคนที่ค้นหาจากคำว่า ART 101 เนี่ย 13% เลยทีเดียว สามารถตรวจได้ครับผม อันนี้มีตรวจได้หลายแบบครับ ตรวจการค้นพบ ตรวจผู้ชมชายผู้ชายส่วนใหญ่เป็น 75 78% ผู้หญิง 21% อ๋อ มีผู้หญิงที่จะดูช่องผมนี้แค่ 21% ครับผมนับ 21% ก็คือประมาณในทุกๆ 100 คนจะมี ผู้หญิงอยู่ประมาณ 21 คนที่ดูช่องผมนะครับผม <laughs> มันเป็นการเปรียบเทียบเฉยๆนะครับผม ก็ถือว่าอยากให้ผู้หญิงดูเยอะกว่านี้นะครับผม ผู้ชายดูเยอะเหลือเกิน 78 อายุช่วงอายุที่ คนดูช่องผมเยอะที่สุดก็เป็นช่วงเขาเขียนว่า 37% ก็คือ 25 ถึง 34 แสดงว่าคนอายุ 25 กับคนอายุ 18 เนี่ย 28 ถึง 24 แล้วก็ 25 ถึง 34 เนี่ยดูช่องผมเยอะครับผม รองลงมาก็จะเป็น 35 ถึง 44 อายุ 13 ถึงอายุ 17 นี้ถือว่าน้อยครับผม อายุ 50 <laughs> อายุ 55 ถึง 64 นี้แทบไม่มีเลย <laughs> โอเค มันก็ตรวจได้หลายอย่างครับผม ก็ควรจะทำ YouTube ก็ต้องมีแอป สตูดิโออะไรอันนี้เขาเรียกว่าแอปอะไรวะกูลืมนะYouTube Studio กับแอป YouTube ธรรมดานะครับผมเพื่อจะฝึกฝนนะก็ ดันชั่วโมงไปนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านนะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านกฎ YouTube 4,000 ชั่วโมงแล้วก็กฎ 1,000 ผู้ติดตามเร็วๆนะครับผมอย่าทำผิดกฎนะครับผมนะผมก็โดนเหลืองไปหลายอันแล้วนะครับผมเพราะว่าทำผิดกฎครับผมก็พยายามอย่าทำผิดนะครับผมนะ โอเคครับบ๊ายบายครับ ขอให้ทุกคนผ่านเร็วๆกันนะครับผมเดิมๆทุกคนนะครับผม